แล้วมาท่านตายปีเตือน ไม่หลวงพ่อเนี่ย ทำน้อยไม่หลวงพ่อเนี่ย โอ้ยตะกร้าฝาจะพังเนาะ
บักหำน้อยแม่มึงเป็นหยัง ตาย ไปเฮ็ด ผมนี่แหละครับ เอาแม่มึงไปฝัง
ย่าอยู่เสือตายแบบไหนลูกลูกนี้
เอาแม่มึงไปฝังมาบวชกับกู
เลี้ยงย่ายมานะมือเนี่ย
ครับ
ย่าลุกขึ้นมาย่ายอ่ะ เอาลากไป อาจจะลงว่าอย่างไรแต่ยาย
เอาใดเบอร์หอกบ่ ส่งกวนตีนกวนตีนโซ่โซ่โซ่ ครับหลวงพ่อ เจริญพรโยม มีหยังล่ะ
ก็คือว่ามีชาวบ้าน กลุ่มหนึ่ง แจ้งมาว่า บักหำน้อยฆ่าแม่เจ้าของตาย
อีหลีบอกครับ ครับ เข้าคุกเข้าคุก ไป เจริญพรโยม ตีเถอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่จะลงมือทำอะไรลงไปสักอย่าง เราควรมีสติ ถ้าขาดสติ เราก็อาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยอย่างเช่นหำน้อยก็เป็นได้
ดีมากลูกดีมากเชิญลูกเข้าที่เลยขอบคุณประธานลูกไปเร็ว
เข้าแถวขอบคุณประธานครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไถหน้าตั้งแต่เป็นหำหน่อยจนมันดอกหำไงพี่น้องเอ้ย หักคนไม่ปกไว้กับบอยู่ สั่งลูกสั่งเลยคนนี้สั่งเลย เจนสั่ง มัน